ดวงความรักครับ คนโสดนะครับ ในเดือนนี้เห็นทีน่าจะยังต้องโสดต่อไป เพราะคุณยังมัวยุ่งกับการทำงาน เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับ กับการทำงานนะครับ สู้งานยังพอทนสู้คนนี่เหนื่อยเหนื่อยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าหากมีคนเข้ามานะครับ ให้คุณสนอกสนใจเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่สนใจหรอกนะครับ มันจะเป็นในมุมว่า ถ้ามีการรักกันเนี่ยมันจะรักกันรักเขาข้างเดียวนะครับ ถ้าเขารักคุณคุณจะไม่รักเขา คุณรักเขาเขาก็ไม่รักคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้โสดต่อไปดีกว่านะครับ แต่วิธีที่จะแก้ไขเลยนะนะครับทำเฉยๆไว้นะครับคบเป็นเพื่อนไว้ก่อนนะครับ ดูคบหาดูใจเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ เดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยนะครับ ถ้ายกระดับความสัมพันธ์ได้ค่อยยกระดับความสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่ผมจะให้ระวังระวังนะครับ จะเข้าไปเป็นตัวสำรองนะครับ ระวังจะไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว ฝากระวังไว้นิดนึงนะครับ ส่วนคน